ในสังคมที่เต็มไปด้วยคำพูด ซึ่งการสื่อสารมักถูกจำกัดให้เหลือเพียงแค่คำพูดสั้นๆ สุภาษิตโบราณที่ว่า การกระทำของคุณดังกว่าคำพูด ปรากฏเป็นสัญญาณแห่งปัญญาที่อยู่เหนือกาลเวลา สุภาษิตนี้สรุปความจริงอันลึกซึ้ง ท้าทายให้เรามองข้ามการแสดงออกทางวาจา และตระหนักถึงพลังที่ปฏิเสธไม่ได้ของการกระทำของเราในการกำหนดการรับรู้และสร้างความสัมพันธ์ รากเหง้าของสุภาษิตนี้สามารถสืบย้อนไปได้หลายศตวรรษและข้ามวัฒนธรรม ซึ่งสะท้อนถึงความเข้าใจพื้นฐานของมนุษย์ โดยเน้นย้ำถึงภูมิปัญญาที่ชี้ให้เห็นถึงการกระทำ พฤติกรรมและท่าทางที่มีน้ำหนัก ซึ่งอยู่เหนือข้อจำกัดของภาษา เมื่อเวลาผ่านไป คำกล่าวนี้ได้พัฒนาไปสู่ความจริงสากล โดยเตือนใจบุคคลถึงผลกระทบที่การกระทำของตนมีต่อความสัมพันธ์ส่วนตัว ความพยายามทางวิชาชีพ และพลวัตทางสังคม หัวใจของสุภาษิตโบราณที่ว่า การกระทำของคุณดังกว่าคำพูดนี้ คือการเรียกร้องให้มีปฏิสัมพันธ์ส่วนตัวอย่างแท้จริงในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้ทำหน้าที่เป็นหลักการชี้นำกระตุ้นให้บุคคลแสดงความรัก ความภักดี และความมุ่งมั่นผ่านการกระทำที่จับต้องได้ แม้ว่าคำพูดอาจเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ แต่การกระทำจะคงอยู่ โดยทิ้งร่องรอยที่ลบไม่ออกไว้บนโครงสร้างของความเชื่อมโยง ท้าทายความผิวเผินของคำสัญญาด้วยวาจา โดยเน้นความสำคัญของการกระทำที่สม่ำเสมอและมีความหมายในการสร้างความไว้วางใจและความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สถานที่ทำงานกลายเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์สำหรับการสำแดงสุภาษิตโบราณที่ว่า การกระทำของคุณดังกว่าคำพูด ผู้นำที่มีประสิทธิภาพตระหนักดีว่าการกระทำของพวกเขาสะท้อนกลับทั่วทั้งองค์กร กำหนดแนวทางให้กับวัฒนธรรมขององค์กร และมีอิทธิพลต่อขวัญและกำลังใจของพนักงาน การเป็นผู้นำด้วยการเป็นตัวอย่าง การดำเนินการให้สอดคล้องกับค่านิยมขององค์กร และการแสดงความซื่อสัตย์กลายเป็นคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้ สุภาษิตนี้กลายเป็นมนต์แห่งความเป็นผู้นำ โดยเน้นว่าการกระทำมากกว่าคำพูด สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความมั่นใจ ส่งเสริมการทำงานร่วมกัน และขับเคลื่อนความสำเร็จ นอกเหนือจากขอบเขตส่วนบุคคลและด้านอาชีพแล้ว สุภาษิตโบราณที่ว่า การกระทำของคุณดังกว่าคำพูด ยังพบเสียงสะท้อนในบริบททางสังคม ผู้สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมมักเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการดำเนินการมากกว่าวาทศิลป์ มันกลายเป็นเสียงเรียกร้องการชุมนุมสำหรับผู้ที่มุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาเชิงระบบ โดยเน้นว่าความก้าวหน้าที่มีความหมายนั้นบรรลุผลสำเร็จผ่านขั้นตอนที่จับต้องได้ และความคิดริเริ่มในการเปลี่ยนแปลง ด้วยเหตุผลนี้ คำพูดดังกล่าวจึงกลายเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก เป็นการท้าทายบุคคลและสังคมให้ก้าวไปไกลกว่าการดีแต่ใช้ปาก เมื่อมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันเพื่อโลกที่ดีกว่าและเท่าเทียมมากขึ้น อย่างไรก็ตาม เมื่อเราเจาะลึกลงไปในความซับซ้อนของการสื่อสารของมนุษย์ คำถามก็เกิดขึ้น มีกรณีที่คำพูดสามารถถ่ายทอดความแตกต่างและความตั้งใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการกระทำหรือไม่ เราจะสร้างสมดุลระหว่างคำพูดและพฤติกรรมได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องใช้การทูตและการแสดงออกที่เหมาะสมยิ่ง การยอมรับความแตกต่างเหล่านี้ช่วยเพิ่มความเข้าใจ สุภาษิตโบราณที่ว่า การกระทำของคุณดังกว่าคำพูด เชิญชวนให้ใคร่ครวญถึงความซับซ้อนของการมีปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ โดยสรุป การกระทำของคุณดังกว่าคำพูด ไม่เพียงปรากฏเป็นความคิดโบราณเท่านั้น แต่ยังเป็นปรัชญาอันลึกซึ้งที่เชิญชวนให้ใคร่ครวญและชี้นำปฏิสัมพันธ์ของเราในโลกที่ถูกครอบงำโดยการสื่อสาร มันท้าทายให้เราปรับการกระทำของเราให้สอดคล้องกับความเชื่อของเรา ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สร้างความไว้วางใจ และมีส่วนร่วมในโลกที่ความจริงแท้และเจตนาแท้จริงครอบงำ ขณะที่เราสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างคำพูดและการกระทำ ภูมิปัญญาเก่าแก่นี้ยังคงเป็นสัญญาณเตือนเราว่า การวัดลักษณะนิสัยที่แท้จริงที่สุดนั้นอยู่ที่การมีส่วนร่วมที่จับต้องได้ที่เราสร้างขึ้นบนพรมแห่งประสบการณ์ของมนุษย์
ขอบคุณข้อมูลจาก ChatGPT และถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ